สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลินแหละพี่น้อง มื้อนี้มากินมะขามพี่น้อง มะขามใหญ่ นี่เห็นบ่ มะขามใหญ่ โอ้ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เบิ่งแจ่วพี่น้อง เห็นบ่ แจ่วหวานบ้านเฮา กินกับมะขามใหญ่ ว้าว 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 สุดยอดพี่น้อง เบิ่งนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง ว้าย ฟ้าก็ฮ้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง แจ่วย้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เห็นบ่ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกเลย ว้าย มะขามมาแต่ยโสพี่น้อง โอ้ย สงสัยเตรียมเข้าห้องน้ำ <laughs> น้อง น้ำตาไหล เบิ่งพี่น้อง จะหน่วยใหญ่ๆ เลย กินกับแจ่วหวาน กินเบิดนี่ห่วย รับรองว่าไปนอนอยู่ห้องน้ำเลย <laughs> เปรี้ยวครับนี่ โอ้ สุดยอด สบายดีพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลิน เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีจ้า